การเฮ็ดงานบ่
บ่แหล้วข้อยลางานมาเฮ็ด <coughs> เฮ็ดธุระจักสองสามมื้อนี่ล่ะ ทั้งคิดฮอดเจ้านำหั้นล่ะแหม
พุ่นน่ะ ลูกชายกูนี่คือปากหวานแท้ว่ามีหยังบ่น้อเนาะ
เป็นจั่งใดขายของ ขายดีอยู่บ่ช่วงนี้
กะ อืมกะพอได้ขายอยู่ ไปไปมามาหั่นล่ะ มื้อได้มื้อบ่หั่นล่ะ จังซี่ล่ะขายของก็ได้
อืม โอ้ เจ้ามีเงินใช้อยู่บ่ช่วงนี้
ก็มีอยู่เด้อล่ะ เป็นหยัง
อืม ผมว่าสิ
อุ้ย บ่เป็นหยังบ่ต้องห่วงแม่ดอกว่าแต่เจ้าของหันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนั่นเอาตัวเจ้าของให้มันรอดเด้อ
ครับ อันนั้นผมบ่ยากดอก ว่าแต่เจ้ามีเงินใช้บ่ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ก็มีใส่ไปเรื่อยๆหั่นล่ะไป อืมแต่ว่าเดือนนี้หั่นค่าน้ำค่าไฟแม่ก็บ่ทันละมาอยู่จ้าว่าสิมาเก็บมื้อใด ว่าแม่บ่ให้ยากนำดอกอันนั้นแม่จัดการได้
อืม คือจั่งซี้แหมแม่ อั่น ผม
โอ้ยบ่ต้องยากดอกลูกถ้าจะเอาเงินให้แม่ใส่หั่นบ่ต้องคิดนำแม่ดอก แม่เห็นหน้าลูกจังสิแม่ก็ดีใจแล้ว
ครับ อั่น สรุปแล้วนี่ แม่มีเงินใช้อยู่แม่นบ่
มี มีพ่อได้ใส่อยู่ ขายของกับพ่อได้ ไปเรื่อยๆนั่นล่ะ มันก็ถามดูแท้เดี๋ยวนี้มันหยังอะ
คือ คือจั่งซี้แหมแม่ อั่น ผมขอยืมเงินแหน่จักสองพัน ผมบ่มีเงินใช้เดี๋ยวนี้
โอ้ดีแล้วล่ะลูก ว้าว บ่มีเงินใส่
ครับ
อืม อันเว้าอยู่นี่มาหาแม่นี่บ่ได้เอาเงินมาให้แม่ใส่แม่นบ่
ก็บ่แหล้ว ข้อยยืมแหน่จักสองพัน ข้อยสิเอาไปใช้หนี้ค่าเหล้าเขาซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ว้าย ใส่หนีค่าแล้ว
ครับ
ประกอบกูนี่ มึงคิดได้จังไดสิมาเอาเงินนำแม่ไป